ผมชื่ออนันต์บัวเทศครับมีอาชีพขับรถเสาเข็มประสบ,บเหตุเนื่องจากการทำง,งานเค้นหักตีแล้วหายทองไปหลังหักแล้วช่วยกันแบบผิดวิธีไม่รอรถพยาบาลไม่ช่วยแลยว้ว่ากลับไปอยู่บ้าน ประกันสังคมจังหวัดอุท,ทัยธาน,นีแนะนําให้มาฟื้นฟูฝึกอาชีพจุดประสงค์ก็คือมาจะมาฝึกอาชีพเพื่อไปประกอบอาชีพอิสระของตัวเองการกับชีวิตไปสู่สังคมของน้องหลังจากจบการฟื้นฟูที่นี่นะครับทางศูน,นย์ได้ทําการเทรนนะครับให้เขากับสู่สังคมได้ไม่ว่าเป็นการใช้ชีวิตประจําวันแล้วก็ด้านอาชีพ พราะนั้นอย่างหลกัหลกๆก็คือน้องที่เป็นอัมพาตนะครับอย่างอย่างผมนี่แหละ,ะชีวิตประจำวันเนี่ยเขาจะต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับไม่ว่าเรื่องเป็นการเข้าห้องน้ำการเดินทางการย้ายตัวอะไรเียซึ่งทางทีมงานแพทย์เขาจะเพนให้จนกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้โดยที่ไม่ต้องมีผู้ช่วยเหลือเัาได้รับประโยชน์หลายอย่างทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ กล้าที่จะออกไปต่อสู้กับโลกภายนอกจากที่เราไม่เคยออกไปไหนที่ไม่กล้าออกไปเลยเรามาอยู่ที่นี่เราก็กล้าที่จะออกไปน้องบางคนเนี่ยจากอยู่ในรายการผลิตแล้วกลับไปทํางานในตําแหน่งนะั้นไม่ได้เวลามาเรียนฝึกอาชีพเราเนี่ยเราก็จะเทรนให้เขากลับไปทํางานได้อย่างเช่นถ้ามาเรียนด้านไอทีก็คือคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เราไม่ต้องไปหาที่อื่นสิ่งที่เราอยากรู้อยากอ่านเราก็ไปเปิดดูได้ครับจากในคอมพิวเตอร์เอาไปทํางานในบริษัทอะคะก็คือว่าได้มีความรู้มากขึ้นนะคะจากที่ว่าไม่มีพื้นฐานเลยก็มาเรียนตรงนี้ก็ได้พอสมวนนะควรค่ะก็ คิดว่าถ้าถ้ามีโอกาสที่จะเข้าไปทํางานอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นประโยชน์นะครับที่ว่าจะเอาไปใช้ในในงานสมักรงานแล้วก็คิดว่าเราจะได้มีความคล่องตัวขึ้นแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับคิดว่ายังไครับก็ได้ความรู้เยอะแยะมีประสบการณ์จากที่ไม่เคยทำเลยอ่ะก็ได้ความรู้พอสมควร คิดว่าจะดีอะครับคิดว่ามันคิดว่ามันนั่นดีหน่อยมันจะทำอะไรให้ลูกให้หลานได้ดูได้น่านบ้างเผื่อเราเกินไปผู้เข,าข้ามาฝึกที่มีความประสงค์ที่จะเข้ามารับการื้นฟนที่นี่นะครับอันดับแรกเนี่ยหลังจากเกิดอุบัติเหตุนะครับเกิดประสบอันตรายขึ้นมาเนี่ย ถ้ามีความประสงค์เนี่ยก็สามารถแจ้งได้กับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนะครับซึ่งสำนักงานประกันสังคมจังหวัดมีทุกจังหวัดอยู่แล้วไปแจ้งความประสงค์ได้เลยคราวนี้ก่อ,อ,อนหน้านี้เนี่ยศูนย์บรรฟูจังหวัดปทุมเนี่ยเป็นแห่งแรกแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นแม่แบบให้กับศูนย์รฟูจังหวัดต่างๆนโยบายของสำนักงานประกันสังคมเองเนี่ยต้องการกระจายผู้เขา้าประกนฟูให้กับท้องถิ่นหมายความว่า ถ้าไม่สะดวกมาที่จังหวัดปทุมท่านสามารถไปที่ภาคเหนือได้ซึ่งตอนนี้เราก็มีสูตรพื้นฟูภาคเหนืออยู่นะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ถ้าเป็นภาคอีสานก็อยู่ขอนแก่นถ้าเป็นภาคตะว,วันออกก็อยู่จังหวัดระยองนะครับและปัจจุบันนี้ก็คือกําลังก่อสร้างอยู่จังหวัดสงขลาเพราะนั้นผู้กำกับการพื้นฟูเองเนี่ยที่ประสบะเหตุตามภาคต่างๆไม,ไม่จำเป็นต้องวิ่งมาที่จังหวัดปทุมก็สามารถไปตามจังหวัดต่างๆที่เราตั้งมาได้เลยครับ เราเองก็สามารถเป็นกำลังใจและเป็นแรงบันดาลใจคอยเดินเคียงข้างกันไปเพียงเท่านี้ครับก็อาจจะเป็นแรงผลักดันให้ใครได้อีกหลายคน